ตอนแรกเด็ก12ลงมาบอกก่อน ผมก็ยังไม่เชื่อว่ามีเด็กอยู่ข้างบนอีกคนนึง ถ้าพี่ไม่ช่วยหนูพ่อกลับมาหนูตายแน่เขาบอก
วันนั้นที่ออกมาได้คือกุญแจห้องมันพังนะครับเด็กถูกล็อกจากข้างนอกผมถามแม่แม่ก็ยังตอบว่าอ๋อน้องเป็นโรคจิตอยู่เลยอ่ะ เด็กโกหกดูหนังดูละครเยอะถ้าเขาไม่ออกมาช่วยไม่ขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านไม่หนีออกมาเนี่ยผมเชื่อแม้กระทั่งตัวเขาจะมีชีวิตอยู่รอดไหม
ผู้ก่อเหตุเองผู้ชาย อาจจะมีสภาพจิตใจที่ไม่ปกติ ในแง่ของการเห็นผู้อื่นถูกกระทำด้วยความรุนแรง ถูกทารุณถูกตี แล้วเป็นความพึงพอใจ เรียกว่าซาดิซึม
กว่า 2 วันเต็มที่ตำรวจแบ่งกำลังกันขุดหาร่างของลูกๆทั้ง 5 คนของส่องศักดิ์หรือเอ็มอายุ 46 ปีพ่อแท้ๆที่ค่อยๆสารภาพว่าก่อนหน้านี้ทำร้ายร่างกายลูกๆจนเสียชีวิตก่อนนำร่างทั้งหมดกระจายไปฝังยังสถานที่ต่างๆทั้งในกรุงเทพและจังหวัดกำแพงเพชร ตำรวจเริ่มต้นจากการค้นหาร่างของเด็กหญิงวัย 2 ขวบและตรวจค้นเพิ่มอีก 4 ศพที่ส่องศักดิ์นำศพไปทิ้งไว้ตามที่ที่เคยพักอาศัยทั้งในเขตบางซื่อบางเขนและสายไหมตั้งแต่ปี 56 57 59 และ 61 ก่อนพบอุปกรณ์ที่เชื่อว่าใช้ในการก่อเหตุทำร้ายร่างกายและฆ่าหลายรายการและชิ้นส่วนกระดูกจึงนำไปตรวจสอบพร้อมขูดหาร่องรอย DNA ของผู้ต้องหา จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่พ่อแม่แท้ๆลงมือฆ่าลูกของตนเองทำให้สังคมรับรู้เกิดจากเด็กหญิงวัย 12 ขวบลูกของเอ็มที่ถูกขังไว้ในห้องพักระวีวุฒิอพาร์ตเมนต์ซอยพหลโยธิน 48 แยก 11 เขตบางเขน พยายามขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเนื่องจากเธอและน้องสาววัย 4 ขวบถูกทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่องจนทำให้ชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือ และเมื่อกันจอมพลังทราบเรื่องจึงเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงทั้งสองคนจนนำไปสู่การประสานให้ตำรวจนครบาลขยายผลจับกุมพ่อและแม่ใจโหดรายนี้
ผมถามว่าบาดแผลที่ตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง น้องอ่ะบอกว่าน้องอ่ะพูดเองเลยนะว่าแม่โกหก มีเด็กคนนึงอ่ะเป็นลูก4 ขวบปากแหว่งเพดานโหว่อยู่ที่นี่ ชาวบ้านเนี่ยมีมากระซิบผมนะ ว่าพ่อเนี่ยก็จะเล่นไอเนี่ยอีกคนนึงวันนั้นเนี่ยผมเอาตรงๆนะผมก็ยังแอบตกใจว่ามันเวอร์ไปไหมว่าแบบแม่จับกดน้ำผมเชื่อเด็กแล้วชาวบ้านเข้าไปก็เห็นเด็กอยู่ในอ่างน้ำวันนั้นที่ออกมาได้คือกุญแจห้องมันพังนะครับ เด็กถูกล็อกจากข้างนอก ถ้าเขาไม่ออกมาช่วยไม่ขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านไม่หนีออกมาเนี่ยผมเชื่อแม้กระทั่งตัวเขาจะมีชีวิตอยู่รอดไหม
สังคมตั้งข้อสงสัยถึงพฤติกรรมของพ่อโหดจะฆ่าลูกไปเพื่ออะไร ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านของพ่อของนายเอ็มในจังหวัดตรังจนทราบสาเหตุที่แน่ชัดจากเพื่อนบ้านว่าเอ็มเห็นพฤติกรรมความรุนแรงที่แม่กระทำกับพ่อและตัวเขามาตั้งแต่เด็กจนทำให้เอ็มเป็นคนก้าวร้าวเก็บกดและมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนฝูงและครูในโรงเรียนบ่อยครั้ง ว่าเข้าข่ายเป็นโรคจิตและเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือไม่
ดั้งเดิมเป็นคนดีนะตอนเด็กๆผมมองว่าเป็นคือยังไม่แสดงอาการใช่ไหมแต่พอหลังๆตอนผมออกจากโรงเรียนประถมนะผม ได้กล่าวนะเอ็มจะมีการทะเลาะกับเพื่อนฝูงเยอะมากในโรงเรียนนะ แล้วก็ บางครั้งก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคุณครูอาจารย์ในโรงเรียนด้วยรู้สึกว่ากล่าวออกมาในทางที่ไม่ดีตลอดนะ มีทะเลาะกับพ่อแม่พี่น้องคืออยู่บ้านไม่ได้ จนต้องคุณพ่อต้องไล่ออกจากบ้านเพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้
สอดคล้องกับมุมมองของนักอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตที่มองว่าเกิดจากนิสัยของผู้ก่อเหตุไม่ใช่โรคทางจิตเภทแต่การพยายามสื่อสารออกมาว่าป่วยก็เพื่อไม่ให้ตนเองได้รับโทษในคดีอาญาและการที่แม่ต้องร่วมลงมือฆ่าลูกด้วยกับนายเอ็มอาจเกิดจาก2ปัจจัยหลักคือกลัวว่าหากนำความรุนแรงในครอบครัวไปเปิดเผยต่อสังคมภายนอกก็จะถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยและปัจจัยที่2คือภาวะพึ่งพิงทางเศรษฐกิจของแม่ที่ต้องพึ่งพิงผู้เป็นพ่อ
มักจะบอกว่าตัวเองป่วย ถูกไหมครับ คือเท่าที่เห็นจากประสบการณ์ที่เราทำเพื่อ หนึ่งคืออาจจะกลัว สามี หรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย จะทำร้ายร่างกายเอา ถ้ามีทราบว่าตัวเองเนี่ยไปเปิดเผยข้อมูลให้บุคคลภายนอกรู้ ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเปิดเผยไปยังบุคคลภายนอก โดยเฉพาะผู้หญิงก็ไม่กล้าจะเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอับอายกลัวเสียชื่อเสียงโดยเฉพาะคนที่มีสภาพทางสังคมนะครับประการที่2คือ ภาวะพึ่งพิงทางเศรษฐกิจ ต้องมาดูว่าผู้หญิงทำงานอะไรผู้ชายทำงานอะไร ผู้หญิงอาศัยทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองได้หรือไม่หรือต้องอาศัยการพึ่งพิงรายได้เนี่ยหลักๆจากผู้ชาย ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเขา ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ลูกจะทำยังไงตัวเองจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
มุมมองของหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลมองว่าการที่พ่อและแม่ทำร้ายร่างกายลูกก่อนฆ่าและอำพรางคดีเกิดจากการหล่อหลอมวิธีคิดหรือทัศนคติชายเป็นใหญ่และลูกเป็นสมบัติของพ่อแม่ที่เป็นเจ้าของชีวิต การลงโทษโดยการทำความรุนแรงทำไปเพราะความรักจึงทำให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวโดยผู้ที่กระทำไม่ทันคิดว่าเป็นสิ่งที่ผิดแต่ทำไปเพราะความรักอีกทั้งการยอมของฝ่ายหญิงหรือผู้เป็นแม่ก็ยอมและให้การช่วยเหลือพ่อเพื่อรักษาคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เอาไว้จึงทำให้ปัญหาลุกลามบานปลายจนถึงขั้นเสียชีวิต
ในฐานะที่พ่อที่มีอำนาจเหนือแม่ที่มีอำนาจเหนือเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้กับลูกอะการต
อืมี
การสั่งสอน การให้บทเรียนเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการ เป็นการแสดงความรักของพ่อแม่พ่อกับแม่บอกแบบนั้น
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยทัศนคติการมองความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
อืม
เหล่านี้เรามองว่ามันยังมีอยู่ในอำนาจเหนือ
อืม
ซึ่งระบบคิดแบบนี้มันเป็นระบบคิดที่เรามองว่าพ่อกับแม่ในสังคมไทยเองอะค่ะหรือว่าในสังคมทั่วไปเองก็ยังมีทัศนคติแบบนี้อยู่ แล้วลูกเองก็คนที่มีอำนาจน้อยเนาะมันก็ไม่สามารถที่จะบอกหรือว่าสื่อสารเรื่องเหล่านี้ได้หรือว่าไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือแล้วประกอบกับข้างบ้านเองพอมันเป็นเรื่องครอบครัวเนี่ย
อื ม ค่ะ
มันถูกจัดวางให้เป็นเรื่องส่วนตัว
หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล และนักอาชญาวิทยาจึงมองว่า ภาคประชาชน สังคม และหน่วยงานรัฐ มีส่วนสำคัญในการป้องกันปัญหา อย่ามองแค่เพียงว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว